สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนๆของลุงยุทธนะครับผม ช่วงกักตัวอยู่บ้าน สู้ภัยกับโรคไวรัสโควิดนะครับ เราก็มาหากิจกรรมอะไรทำวันนี้ลุงยุทธก็จะมาแยก กิ่งตอนของต้นไทรเกาหลีนะครับผม อันนี้ก็ตอนไว้หลายวันแล้วล่ะครับผมรากเลิกก็ออกมาเยอะแยะแล้วครับผม ส่วนวิธีการตอนก็คง ไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับ เพราะว่าการตอนกิ่งนี้ใครๆก็รู้นะครับผมว่าวิธีการตอนยังไง แล้วก็ไทรเกาหลีนี่ก็เป็น พืชที่ตอนง่ายมากนะครับผม เพราะว่าตุ่มรากเขาพร้อมจะออกอยู่ตลอดเวลานะครับผม ตามลำต้นเขาก็จะมีตุ่มราก อากาศอยู่แล้วนะครับ นี่ครับผมที่เป็นจุดขาวๆเนี่ยพร้อมจะออกรากหมดเลยครับผม นี่ลุงยุทธก็ตอนไว้หลายวันนะครับผม วันนี้ก็จะมา ตัดกิ่งออกสักหน่อย เพื่อไปชำนะครับผม นะครับ รากก็ออกมาเยอะแล้วนะครับ การตอนนี้ก็มันก็ช่วยล่นระยะเวลานะครับผม ถ้าเราไป ตัดกิ่งไปควบแน่นเนี้ยกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ตายได้นะครับผมถ้าจะ ทำควบแน่นนะครับผมก็ต้องน่าจะเป็นกิ่งเล็กๆ กิ่งประมาณนี้ครับควบแน่นกำลังเหมาะนะครับ แต่เราก็จะได้กิ่งเล็กนะครับ แต่ถ้าเราตอนเราก็จะได้กิ่งใหญ่อย่างนี้มาเลย นะครับ สักกิ่งนึงครับ เพื่อนๆก็ หาดูนะครับผมส่วนมากก็ตามคอนโดหรือตามแถวแถวบ้านที่เขามี รั้วที่เป็นต้นไทรเกาหลีอยู่แล้วนะครับ ก็ขอเขามาชำก็ได้นะครับ หรือขอเขาตอนก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติเขาออกมาก็ เขาก็ต้องตัดแต่งกิ่งทิ้งอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับทำตุ้มดินเล็กๆ ไปตอนก็ ใช้เวลาไม่นานครับ เดี๋ยวลุงยุทธจะมี ไอ้ที่ ตอนแล้วก็เอาลงชำไว้แล้วครับ อีกต้นหนึ่ง แอบซ่อนอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ ตอนแล้วก็เอามาชำไว้หลายวันนะครับ รากก็ออกมาเยอะแล้วครับผม ก็ รากก็เดินทั่วกระถางนะครับอย่างนี้ครับ ถ้าเราตอนเราก็จะได้ต้นที่ใหญ่เลยนะครับผมพร้อมกับใบกิ่งก้านมาครบ อันนี้เราก็ถ้าเราไปลงกระถางหรือลงดินเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราจะตอนอีกเราก็รอกิ่งแขนงเนี่ยฮะ ให้มันโตพอที่จะตอนได้ เราก็ตอนไว้เยอะๆนะครับผมเผื่อเอาไปทำรั้วทำอะไรตัวเองเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะครับผม นี่ครับ กิ่งขนาดนี้ก็ตอนได้นะครับ วิธีการตอนก็ ไม่ยากนะครับ ตัดท่อน้ำเลี้ยงออก โคนรอบแล้วก็หาตุ้มดินมาเล็กๆมา มัดไว้ ประมาณสักประมาณอาทิตย์นึงก็ออกรากแล้วครับ อันนี้ตอนง่ายมากเลยนะครับผม เรามาเอากิ่งที่เราตอนไว้นะครับไปใส่แก้วชำดีกว่านะครับผม ส่วนข้างล่างก็มีอีกนะครับผม นี่ก็ตอนไว้อีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้ลงดินในถุงปุ๋ยไว้ นี่ก็ตอนไว้อีก4กิ่ง นะครับผม ตอนได้เรื่อยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้เราก็ได้ต้นไทร ต้นที่ โตขึ้นมาหน่อยนะครับผม ลงปลูกนี่ก็ โตเร็วครับผม เพื่อนๆก็เอาไปทำ ช่วงสู้ภัยโควิดนะครับ กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับผมก็จะไม่ทิ้งเวลาให้เสียเปล่านะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามลุงยุทธด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน กับบรรยากาศของ รั้วต้นไทรเกาหลี สวัสดีครับ